ข้าพเจ้ากราบพระธรรมนึกในใจ ต่อไปน้อมตัวลงไปใหม่ ลงหนอ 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 ถูกหนอ เงยหนอ เคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอ คว่ำหนอ เคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอ คว่ำหนอ ลงหนอ ถูกหนอ เงยหนอ เงยหนอ พลิกหนอ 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 เคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอ ลงหนอ ถูกหนอ ขึ้นหนอ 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 ตั้งกายให้ตรง ข้าพเจ้ากราบพระสงฆ์ น้อมตัวลงไปใหม่ ลงหนอ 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 ถูกหนอ เงยหนอ เคลื่อนหนอ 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 คว่ำหนอ เคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอ คว่ำหนอ ลงหนอ ถูกหนอ แล้วก็เงยหนอ เงยหนอ พลิกหนอ พลิกหนอ เคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอ พลิกหนอ พลิกหนอ เคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอ ลงหนอ ถูกหนอ ขึ้นหนอ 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 ครบ3ครั้งแล้วตั้งกายให้ตรง เอามือลงมาที่หน้าอก ลงหนอ ลงหนอ ถูกก็ถูกหนอ น้อมหนอ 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 เคลื่อนหนอ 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 ถูกหนอ น้อมหนอ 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 ตั้งกายให้ตรง ขึ้นหนอ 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 มือลงมาที่หน้าอก ลงหนอ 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 ลง ถูกหนอ ลงหนอ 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 ถูกหนอ ลงหนอ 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 ถูกหนอ ลืมตาก็ลืมหนอ ลืมหนอ กระพริบตากระพริบหนอ กระพริบหนอ จากนั้นเราก็ขยับตัวนะ เพื่อจะลุกขึ้นเดินจงกรมก่อน นะ ก่อน นั่งทุกครั้งให้เราเดินจงกรมก่อนนะ ชันเข่าขึ้นนิดหนึ่งนะ ขยับหนอ ลุกหนอ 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 ขยับผ้าก็ขยับหนอ ขยับหนอ ถอยก็ถอยหนอ ถอยหนอ ถอยหนอ หรือว่าขยับหนอก็ใช้ได้นะ จัดผ้าจัดอะไรก็กำหนดรู้ไปตามนั้นมือไหนเคลื่อนไหวก็กำหนดรู้มือนั้นเก็บมือก่อนยกหนอมาหนอวางหนอยกหนอมาหนอวางหนอ จากนั้นก็กำหนดเดินไปที่ลู่อาสนะ ซ้ายย่างหนอ แล้วก็ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ แล้วก็กลับหนอ กลับหนอตรงลู่ของเราพอดีหรืออาสนะที่เรานั่งอยู่ การเก็บมือจะไว้ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้นะ ก่อนจะเดินทุกครั้งเราจะเริ่มจากการ กำหนด ยืนหนอก่อนเสร็จแล้วก็ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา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 ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ยืนหนอ ยืนหนอยืนหนอ กลับ หนอ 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 ยืนหนอ ยืนหนอยืนหนอ ขวาย่างหนอ การเดินในศาลาพยายามสำรวมสายตานะ ไม่มองนั่นมองนี่นะคนจะเดินกันเต็มศาลาฉะนั้นเราจะต้องใส่ใจเฉพาะ เท้าของเราก็พอไม่ต้องสนใจคนอื่น มีเสียงเกิดขึ้นก็ให้หยุดเดินกำหนด ได้ยินหนอได้ยินหนอคิดก็หยุดเดินกำหนดคิดหนอคิดหนอนะ เดินครบเวลาแล้วนะ ที่อาจารย์ท่านให้30ก็ดี40ก็ดี50ก็ดี ก็เดินกลับไปที่อาสนะของเรา เพื่อจะกราบสติปัฏฐานแล้วก็นั่งสมาธิต่อนะ กลับตัวแล้วก็ ตรงอาสนะแล้วก็กำหนดการปล่อยมือเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ อีกครั้งหนึ่งก็เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ จากนั้นก็ขยับเท้าขยับหนอขยับหนอย่อตัวลงไป ลงหนอลงหนอถูกก็ถูกหนอ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ลงหนอถูกหนอนะขยับก็ขยับหนอ นะ ขยับหนอ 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 จะจัดผ้าจะจัดอะไรก็พยายามกำหนด นะ ขยับหนอ ขยับหนอ ยกหนอมาหนอวางหนอ การกราบเราดูการกราบเมื่อกี้แล้วนะ ก็ไม่ต้องกราบซ้ำอีก แต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องกราบก่อนนะ ที่จะนั่งสมาธิ เวลาจะนั่งสมาธิให้ขยับตัวมาจนหน้าสุดเลยในลักษณะอย่างนี้นะ จากนั้นก็เอาขาขัดกันนะไขว้กันนะขยับหนอขยับหนอขยับหนอ แยกเข่าให้กว้าง นั่งทับลงไปนะ ขยับหนอขยับหนอ เท้าของเราก็จะออกมาข้างหน้า นะในลักษณะอย่างนี้ จากนั้นเราก็ขยับเท้าจัดผ้าจัดอะไรก็ กำหนดช้าๆไม่ต้องรีบนะ นี่เขาเรียกว่านั่งเลียงขาจะดูลักษณะอย่างนี้คือขาจะไม่ทับกันนะ นั่งให้พอดีกับ อาสนะที่จัดไว้ให้ ผ้าตรงไหนไม่ดีแล้วก็ค่อยๆยกมือขึ้นไปจับดึง นะ จากนั้น ถ้าหัวเข่าเราสูงเราก็จะนั่งรองตะโพกข้างหลังยกหนอไปหนอจับหนอ แล้วก็ยกหนอยกหนอ แล้วก็ยกตะโพกขึ้นยกหนอยกหนอ ดึงหนอดึงหนอดึงหนอนะ ให้อยู่พอดีกัน การลองตะโพกนี้จะทำให้เข่าเราไม่สูง แล้วก็จะทำให้หลังเราตรงนะยกหนอมาหนอวางหนอ เก็บมือไว้ในลักษณะอย่างนี้ก่อนนะ จากนั้นก็กำหนดหลับตา จากนั้นก็มากำหนดการเก็บมือ พลิกหนอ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 ลงหนอถูกหนอ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันพลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอลงหนอถูกหนอ อันนี้ก็เป็นท่าวางไว้บนหัวเข่านะ ถ้าเราจะวางไว้บนหน้าตัก นะ ก็กำหนด นะเคลื่อนมือซ้ายเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ ลงหนอลงหนอถูกหนอ ยกหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ ลงหนอลงหนอถูกหนอนะในลักษณะอย่างนี้ อันนั้นการวางมือก็วางได้สองแบบนะ จากนั้นก็กำหนดอารมณ์ที่ชัดเจนพองหนอยุบหนอหรือว่านั่งหนอถูกหนอไป พอเราจะมือก็ให้วางไว้ลักษณะอย่างนี้นะ จากนั้นเราก็จะคลายก็คลายหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอหมุนหนอหมุนหนอ ลงหนอลงหนอถูกหนอ นี่ตอนออกสมาธินะ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ หมุนหนอหมุนหนอลงหนอถูกหนอ จากนั้นเราก็ กำหนดลืมตาลืมก็ลืมหนอลืมหนอลืมหนอ ถ้าเป็นการพลิกมือก็ ถ้ามือไว้หน้าตักก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็กำหนดอารมณ์ที่ชัดเจนต่อไป เวลาจะคลายสมาธิเราอย่าเพิ่งลืมตา ให้เรากำหนดหมุนหนอหมุนหนอลงหนอลงหนอถูกหนอ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ยกหนอยกหนอหมุนหนอหมุนหนอลงหนอถูกหนอ จากนั้นก็มากำหนดลืมตา ลืมก็ลืมหนอเห็นก็เห็นหนอกระพริบตากระพริบหนอ อันนี้เป็นการคลายสมาธิมือที่วางไว้บนตัก บนหัวเข่านะ แล้วก็พลิก มือ อันนี้คือท่าที่ไม่เหมาะสมนะ การยกมือมาจีบในลักษณะอย่างนี้นะก็จะไม่กำหนดกัน นะไม่ให้ทำนะห้ามทำ อีกแบบหนึ่งก็คือเอามือวางไว้เฉยๆนะ ในลักษณะอย่างนี้ ก็ไม่ควรที่จะทำในการนั่งสมาธินะ อีกแบบหนึ่งก็คือประสานมือกันไว้ ตรงกลาง อันนี้ก็ไม่ให้ทำ นะในการนั่งสมาธิ มันไม่เกื้อต่อการประพฤติปฏิบัติของเรานะ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งนะในลักษณะที่ ของการคลายมือก็ดีจับมือก็ดีเคลื่อนสองอย่างพร้อมกัน นะอย่างจะมาหงายก็หงายพร้อมกันสองข้างเนี่ย ปกติเราจะทำทีละข้างทีละอย่างนะ จะไม่ทำหลายอย่างพร้อมกันอันนี้ก็เหมือนกันนะเอามาวางไว้ที่หน้าตักพร้อมกันสองข้างก็ไม่เอานะ ต้องยกทีละข้างทีละข้างเอามาประสานกัน การเคลื่อนออกก็เหมือนกัน เคลื่อนพร้อมกันอย่างนี้ก็ไม่ควรที่จะใช้พลิกอย่างนี้ก็ไม่ควรจะใช้ พลิกทีละข้างทีละข้างไปนะเราจะเห็นอาการชัดเจน อย่างพลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ ลงหนอถูกหนออันนี้ตัวอย่างที่ถูกต้องนะ พลิกหนอพลิกหนอลงหนอลงหนอถูกหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอลงหนอลงหนอถูกหนอ อีกข้างหนึ่งก็เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอลงหนอลงหนอถูกหนอ อันนี้เป็นท่าที่ถูกต้องนะ ให้เราจำไว้ประพฤติปฏิบัติ บางครั้งเรานั่งแล้วรู้สึกตัวงอนะก็ให้ยืดตัวขึ้นทุกครั้งที่ตัวงอ กำหนดอาการยืดตัวขึ้นกำหนดว่ายืดหนอยืดหนอยืดหนอ ตั้งตัวให้ตรงอยู่เสมอนะเวลานั่งสมาธิ บางครั้งตัวเราเอียงในลักษณะอย่างนี้ ก็อย่าปล่อยให้เป็นอย่างนี้นะ พยายามตั้งกายให้ตรง ตั้งหนอตั้งหนอตั้งหนอตรงก็ตรงหนอ ในลักษณะอย่างนี้ อีกแบบหนึ่งก็ก้มลงนะลงหนอลงหนอลงหนอ ถ้ารู้ตัวก็กำหนดตามอาการนะ หน้าก้มเกินไป จากนั้นเราก็ค่อยเงยศีรษะขึ้น เวลาเงยขึ้นก็เงยหนอเงยหนอเงยหนอนะ มันจะเอียงไปทางไหนก็ตามให้เราตั้งกายให้ตรงเหมือนเดิมทุกครั้งนะ